หอมแขกเราปลูกแค่ใน กระถางน้อยๆกระถางเดียวนี่ค่ะพี่น้องสามารถเก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ พอมันแตกยอดออกมาอ่า แตกใบออกมาใหม่ๆนี่ค่ะพี่น้อง เราก็เอาไป ตัดหรือว่าเด็ดเอาไปประกอบอาหาร อย่างเช่นใส่พวกทอดคงทอดไข่เนาะเราก็เด็ดเอาเพิ่นก็จะแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยเห็นบ่คะพี่น้อง อ่าเห็นห้อยที่เราเด็ดบ่ เนี่ยเราก็เด็ดไปกิน เด็ดไปใส่ทอดคงทอดไข่ ใส่ป่นใส่แจ่วได้หมดนะคะเพิ่นก็จะแตกขึ้นมาใหม่ โดยที่เราบ่ต้องไปซื้อหลายเทื่อนะคะ เนี่ย เบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องงามบ่แค่กระถางนิดเดียวนะคะ เป็นเป็นกระถางอัน กระถางแบบ พลาสติกนิ่มๆนะคะ พี่น้องเนี่ย บ่แม่นบ่แม่นกระถางแบบแข็งเด้อค่ะ กระถางแบบเมืองนอกนะคะ